สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่ม iS กลุ่มที่15จะมาแสดงเรื่องนิทานเวตาลตอนที่2ไปรับชมกันได้เลยครับ
ฝ่ายพระวิกรมาทิตครั้นเวตาลหลุดลอยไปแล้วก็ยืนตะลึงหยุดนิ่งสักครู่
เวตาล where are you มึงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใด เวตาล มึงอยู่ที่ไหน
ข้าอยู่นี่ เอาข้าลงไปที
ทันใดนั้นพระวิกรมาทิตก็ได้ไปเจอกับเวตาลที่ต้นอโศกไม่มีเอาต้นไม้ละกัน
เวตาล อยู่ไหนวะ
สองรอบแล้วข้าอยู่นี่
อ๋อ
เอาข้าลงไปที
ก็ลงมาดิเตี้ยแค่นี้เอง
ทันใดนั้น เวตาลก็ได้ลงมาจากต้นไม้ อีแม่ง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้ ข้ามีนิทานจะมาเล่า
หืม
กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองโภควดี
มีพระราชกุมารองค์หนึ่ง เชิญเพคะไม่แดกกูแดกเอง
พระราชกุมารช่างเหมือนกับท่านเลย
โถไม่ต้องมายอข้าหรอกนะ
อุ้ย ท่านพูดเหรอ นี่ถ้าเป็นเวตาลสมัยก่อนนะ ข้าบินกลับไปแล้วนะเนี่ย โชคดีที่ข้าเป็นเวตาล2014ข้าให้อภัย
โอ้
แล้วเวตาลก็กล่าวต่อด้วยสำเนียงแจ่มใสบวกกวนตีนนิดๆ
พ่อทั้งหลายนั้นมีสามประ
เฮ้ยแป๊บนึง กูเมื่อย โอเค ต่อเลย
แต่ถ้าจะกล่าวถึงแม่ก็มีสามประเภทเช่นเดียวกัน อ่ะนะ
พ่อประเภทที่หนึ่ง
เดี๋ยว
ฮะ
แล้วนักแสดงอ่ะ
เนาะ
งั้นท่านเป็นก่อนก็แล้วกัน
โอเคได้
พ่อประเภทที่หนึ่งใจดี มีน้ำใจ อกสามศอกครึ่ง แต่เสียอย่างเดียวตอนนี้เหลือศอกเดียวแล้ว พ่อคนที่สองพ่อสองศอกคืบ เห็นใครทำอะไรตัวเองต้องทำให้ได้ไม่ชอบการโดนดูถูก
มึงดูถูกเหรอ เดี๋ยวกูทำให้ดู
เยโด พ่อประเภทที่สามพ่อใจแคบ ไม่ทำอะไรให้ใครเลยแม้จะมีคนมาขอร้อง
พ่อไปทิ้งขยะด้วยสิครับ
กูไม่ทำมึงก็ทำเองดิ
อื้อหือ
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา
พ่ออัครวสวามินคะ
อะไรลูก
หนูชื่อนางมันทราวดีลูกสาวพ่อพ่อรู้จักไหมคะ
โอ้ถามนี่กับไม่ใช่พ่อลูกกันเลยนะลูก
ค่ะ
พ่อมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งอยากจะถามคุณลูกอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เฮ้ยไม่เลย
ตอนพ่อประสูติแม่บอกว่าได้พระโอรสทำไมโตขึ้นมาแล้วลูกถึงกลายเป็นพระธิดาได้อย่างนี้
นั่นละหนูละค่ะ
ฮะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างรา
เวลาต่อมาก็ได้มีพรานหนุ่มทั้งสามคนเดินทางมาสู่ขอนางมันทราวดีถึงที่เมืองของนางเอง
อีลูกเกย์ลูกกระเทย เมื่อไหร่มึงจะไม่มีผัวสักทีเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อะไร
ผู้ชายมา
เป็นคนมีสัมมาคารวะดียิ่งนัก คำนับเราถึง3 ที แต่รู้สึกว่าเราจะอายุสั้นลงไปเยอะเหมือนกันจากการคำนับเมื่อกี้ พวกเจ้า3 คนมีอะไรหรือ
มาทำอะไรกันเนี่ย
ข้าต้องการมาสู่
เฮ้ย
ลูกสาว
สาวทางสวยเลิศ นะคะพ่อ
เจ้าอยากได้ใคร
สามคนเลย
3 คนเลยเหรอ
สามคนเลยนะคะ
ไหวเหรอ
หนูไหว
งั้นเอานี้ละกันให้พวกนี้กลับไปก่อนให้เจ้าตัดสินใจก่อน
โอ้อะไรอะพ่อหนูอยากได้เลยอะ
ไม่ได้ลูกกษัตริย์ เจ้าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด
จบพ่อแบบนี้หาไม่ได้เลยนะเนี่ย
พวกแกกลับไปให้หมดเลย
เออว่าไม่เข้าใจหนูเลยอะ
มึงเอาหมาไป
ว่าไม่เข้าใจอะ
สาเหตุที่พระบิดาได้ไล่พรานทั้งสามกลับไป
มึงยังไม่เนี่ยใส่หัวไปอีก
เนื่องจากไม่ต้องการให้พรานอีกทั้งสองท่านต้องเสียใจหากมีพรานคนใดคนหนึ่งได้สมรสกับองค์หญิง ณ บัดนั้น นางมันทราวดีก็ได้สิ้นใจลงตาย ณ บัดนี้ หลังจากที่นางมันทราวดีได้สิ้นใจลง พรานทั้งสามได้แต่ต่างเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของนาง ทั้งสามคนได้แต่มองหน้ากัน แล้วจึงตกลงกันว่าจะทำพิธีศพให้นาง ขอให้นางไปสู่สุคติ อาเมน และหลังจากนั้นพรานทั้งสามก็ต่างแยกย้ายกันไปตามหาความฝันของตนเอง และปล่อยให้ศพของนางมันทราวดีนอนเน่าเหม็นอยู่ตรงนั้น
นี่เจ้ารู้ไหม หลังจากเหตุการณ์นั้นศพของนางมันทราวดีเป็นยังไงบ้าง
ศพของนางมันทราวดีเหรอ
เฮ้ย ท่านพูดแล้ว เฮ้ย ท่านพูดแล้ว
เอา
สวัสดีครับ
กลุ่มที่15ครับ
The Theatrical and Music Modern การแสดงละครและดนตรีสมัยใหม่ครับผม ครับ แล้วเราได้แสดงจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้าง
สวัสดีครับ พวกเราก็ iS กลุ่ม 15 นะครับ ได้มาถ่ายทำที่บ้านของคุณเดียนะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก่อนจะถ่ายทำแล้วก็มีบรรยากาศเล็กน้อยนะครับ ของกองถ่ายที่กำลังวุ่นกับกิจกรรมบางอย่างอยู่นะครับ
ไม่เราต้องเอามาเปรียบเทียบว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เอาเวอร์ชันเก่ามาเสนอมา
ให้เราต่ออย่างนี้
ที่เราไม่ยกไอ้นี่ให้ใครอ่ะเดี๋ยวเพิ่งฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
พอถึงขยันด้วยดิ
พอยังไม่ต้องเห็นเรานะ ยัง
นี่เจ้ารู้ไหมหลังจากเหตุการณ์นั้น นางมันศพของนางมันเธอเอาใหม่
เอาแบบเตรียมเลย
จบ